ครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ทางบริษัท YHM เรานะครับจะมาแนะนำชุดตัวที่เหมาะกับการไปออกภาคสนาม หรือไปตั้งแคมป์สำหรับท่านที่ชอบออกเดินป่าไปเที่ยวป่านะครับเราจะมีไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นๆดื่มหรือมีไฟวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวที่เหมาะกับการไปออกป่านะครับก็จะเริ่มจากตัวที่เป็นตู้เย็นแบบไร้สายไม่ต้องเสียบไฟบ้านตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม2ก้อนที่เป็น40โวลต์ max ตัวนี้เป็นตู้เย็นแบบเคลื่อนที่นะครับจะเอาไว้ในรถก็ได้หรือไปงานภาคสนามนะครับตัวนี้จะมี เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเราสามารถที่จะเอาของที่ต้องการแช่เย็นนะครับมาใส่ในนี้ได้พวกเป็นพวกน้ำดื่มอะไรต่างๆตัวนี้สามารถที่จะปรับอุณหภูมิเลือกอุณหภูมิได้ว่าเราต้องการให้มันเย็นๆเท่าไหร่ในช่องตรงนี้ก็จะใส่ตัวที่เป็นแบตเตอรี่ 40 โวลต์ max 2 ก้อนจะทำความเย็นรักษาอุณหภูมิเราจะมีน้ำเย็นๆดื่มไม่ว่าเราจะอยู่ในป่าในเขาเราก็จะมีตู้เย็นแบบเคลื่อนที่ชุดนี้เป็นชุดแคมปิ้งหรือภาคสนามมาตรงนี้ก็จะเป็นตัว lighting หรือไฟเป็นลักษณะคล้ายๆกับตะเกียงเหมือนกับตะเกียงเจ้าพายุแต่ตัวนี้จะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 40 โวลต์ max ด้านบนก็จะเป็นไฟฉายเช่นกันจะเป็นไฟฉายที่เปิดขึ้นด้านบนได้ก็จะมีปุ่มสำหรับปิดเปิดอยู่นะตัวนี้ก็สามารถที่จะเลือกโหมดว่าให้มันติดตรงนี้หรือจะติดด้านบนโดยใช้แบตเตอรี่ไม่ต้องเสียบไฟก็สวยงามสำหรับท่านที่ชอบเดินเที่ยวป่านะครับเราก็จะมีเป็นหมวกของ Makita เวลาออกเดินเที่ยวป่ามีหมวกเท่ๆของ Makita ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับจะใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับเวลาเราเดินป่าเหมาะมากสวยเบาน้ำหนักค่อนข้างเบาชุดนี้จะเป็นชุดภาคสนาม อันนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้ตรงนี้จะเป็นชุดกาต้มร้อนแบบไร้สายเราไม่ต้องก่อไฟนะครับเวลาเราจะไปอยู่ในป่าในเขาถ้าเราไปก่อไฟบางทีไฟอาจจะไหม้ป่าได้เราใช้ตัวนี้เลยเราสามารถที่จะต้มน้ำร้อนให้เดือดไม่ว่าจะเป็นชงชากาแฟหรือต้มมาม่าอะไรต่างๆใช้เจ้าเครื่องต้มน้ำร้อนแบบไร้สายก็จะเอาแบตเตอรี่มาใส่ด้านหลังก็จะเอาน้ำใส่แล้วก็ต้มได้เลยนอกจากนี้เรายังมีพัดลมแบบไร้สายของ Makita 40 โวลต์ max ที่เอามาโชว์ให้ดูด้วย